ค่ะนี่ค่ะ สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยจ้ะนะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาแย้งกันเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ไล่ตีกันโค้ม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 เมื่อเช้าเนี่ย กำไร ไล่ตีพี่ดาเนี่ย อืม พี่ดาป่วยว่าบ่สบายนะขนลุกตลอด บ่สบายแท้ๆเลยนะ อืมวาสนา อืม ตัวน้อยตัวใหญ่ละเสือน้อยลงบ่ได้ละ อืม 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 ยายด่าค่ะเนี่ย บ่สบายแท้ๆละขนลุกขนพองหมดค่ะ มื้อเช้านี่ก็ไล่ตีเลยน่ะเห็นบ่ มื้อเช้านี่ก็ไล่ตี อืมเป็นหยังหม้อ นี่ อืม อืม อยู่ข้างในหกตัวเลยพี่น้อง ก็สิอยู่นี่แหละเอาออกไปไว้ข้างนอกก็บ่ออก พี่ดาบ่สบายแท้ๆนะ เมื่อเช้าเนี่ยบักขาวไล่กัด วาสนาเก่งแน่ อืม นี่เก่งไง ไล่ตีเขาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยไล่ตีพี่ดาเออ นี่ก็มาละบักขี้อ่อนน่ะ เจ้าขาวจอมซนเนี่ยตาทองสีพี่น้อง ดื้อร้ายนะ อืม อืม นั้นแปะลงไปหงายท้องปังงังขึ้นไง <laughs> ฮะ เอ้ย ไอ้นี่พี่กาแฟ ลูกกระตาลน่ะนั่นลูกกระตาลเอ้ยไม่ใช่ลูกแม่กำไร นี่นี่ลูกแม่กำไร นี่ลูกแม่กำไรเนี่ยกาฟิวกาแฟ เจ้าตาลแล้วก็เจ้าน้ำอ้อยสี่ตัว เจ้าน้ำอ้อย กลับไปอยู่ดาวแมวแล้ว ดื้อมาก ดื้อดื้อพี่น้อง นี่แหละ นี่ อันนี้ยิ่งดื้อหนัก อืม อืม นี่พี่ดา อายุเยอะที่สุดในบ้านเนี่ย เก้าสิบเก้าปีสิบปีได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยอายุสิบปีได้ ประมาณเก้าปีสิบปีเนี่ยแหละ แปดปี เก้าปีสิบปีประมาณนี้พี่น้อง เราก็ลืมเนาะเอามาปีพศไหนก็เราก็ลืม แต่ที่แน่ๆนะ เอามาก่อนหกสิบอยู่เอามาก่อนปีหกศูนย์อยู่แล้ว ก่อนที่เราจะ ผ่าตัดมดลูกก็เท่าไหร่แล้ว ผ่าตัดมดลูกห้าเก้า เอ้ยไม่ใช่ดิ ผ่าตัดหัวใจปีห้าแปด ก่อนห้าแปดดิ ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสอง หกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ด สิบปีนี้พอดี นี่จ้ะ เริ่มไม่สบายแล้วนะขนพองฮะ หนึ่งตัว สองตัวนี่มาใหม่ ไอ้เจ้านี้มาใหม่แสบสุด เนี่ย แล้วก็นี่ สาม สี่ ตอนนี้ก็แม่ไอ้นี่ก็ลูก ตอนนี้ก็ลูกกำไร นี่กำไรอยู่นี่นี่ ตีกันกับลูกทุกวันทุกวันกัดกัน ห้านี่ ห้าเจ้ากาแฟ หกก็แต้มจะแต้มไปไหนไม่รู้ เจ้าแต้มก็ใช่ลูกแม่กำไร อืม นี่จ้ะ เนี่ย เจ้าแสบเนี่ยเจ้าแสบมาแม่ถอดเสื้อให้มา เอ๊ะ <laughs> โอ้ยแสบจริงๆ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะ อืม ขอบพระคุณหลายๆจ้า อืม <laughs> ดื้อหลายพี่น้อง ดื้อจริงๆ สวัสดีจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งนะพี่น้อง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ วันนี้เขาก็จะปิดคลิปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า